วันนี้มีตลาดนัดนะคะสวัสดีทุก user นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุก user จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านจ้าสวัสดีทุกท่านจ้าสวัสดีทุกท่านจ้าตอนนี้กำลังทยอยเก็บร้านแล้วนะคะวันนี้มีตลาดนัดหน้าร้านนะคะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้วันที่1แล้วนะคะพี่พงศกร <laughs> ถาเจ้าอยู่ด้วยจ้าถาเจ้าอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะราชบุรีเป็นยังไงบ้างคะราชบุรีร้อนไหมคะ <laughs> ฝนตกไหมคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เริ่มเก็บร้านแล้วจ้านะคะ เริ่มเก็บร้านนะคะฝนตกค่ะเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันเลยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะร้านอยู่อำเภอบ้านบึงตลาดวายนะใครตอนนี้ใครจะฝากซื้อกับข้าวลดราคาต้องมาช่วงนี้นะทุกคนช่วงประมาณทุ่มครึ่งตลาดลดกับข้าวลดราคา บัวลอยไข่หวานก็น่าจะลดราคาอยู่นะคะหน้าร้านเรานี่แหละนะคะ บัวลอยไข่หวานอยู่ฝั่งนี้นะคะ สวัสดีทุก user นะคะสวัสดีค่ะสวัสดี 1.4K นะคะสวัสดีค่ะร้านอยู่อำเภอบ้านบึงนะคะจังหวัดชลบุรีค่ะบริการส่งทั่วประเทศไทยนะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะทุกคนค่ะสามล้อจะเป็นคนใส่จะคือพี่มาว่าสามล้อเอื้ออันนี้ จะเป็นคนใส่จ้าจะคือพี่มาสามล้อ สามล้อมีหอหีบข้างหน้านะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ้าสิพี่มาว่าสามล้อยังสิบ่ได้เด้อสวัสดีทุก user นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะร้านอยู่อำเภอบ้านบึงนะคะลูกค้าจังหวัดชลบุรีนะคะบริการส่งทั่วประเทศไทยนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะรถทุกคันที่ทางร้านเราส่งไปเป็นคันพร้อมใช้งานแบบนี้นะทุกคน สวัสดีค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ <laughs> เราส่งเป็นคันไปแบบนี้นะคันนี้จะไปชัยภูมิขนส่งนะคะลูกค้าต้องไปถึงลูกค้าพรุ่งวันที่2นะคะเพราะฉะนั้นขนส่งน่าจะมารับพรุ่งนี้หรือวันถัดไปนะลูกค้าหรือวันถัดไปสีน้ำเงินเท่าไหร่นะคะสีน้ำเงินราคา 19,900 นะคะ 19,900 บาทขอบคุณที่เข้ามากดติดตามนะคะขอบพระคุณค่ะใครกดติดตามวันนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยนะทุกคนพรุ่งนี้ขอให้ถูกทุกคนนะถูกรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนนะคะลูกค้างบ 3,000 บ่มีจ้านะคะงบ 3,000 ไม่มีงบ 10,000 มีหลายคันนะลูกค้าแต่ว่างบ 3,000 ไม่มีนะจ๊ะตอนนี้เพราะว่าในกลุ่มรถเล็กไม่ได้ทำแล้วนะทำแต่รถคนโตคน รถแบบแข็งแรงนะรถไม่แข็งแรงเราไม่ได้เอามาทำแล้วนะคุณภาพไม่ดีเราไม่ได้มาทำแล้วในกลุ่มสกูตเตอร์เด็กน้อยนะคะ3ล้อไฟฟ้าขออนุญาตขายของ L&P ก่อนนะทุกคนโอ้ยสวัสดีทุก 1.8K นะคะ มีสีชมพูหรือสีเหลืองคะไหมคะแบบมีหลังคานะคะไม่มีเลยค่ะสีเหลืองเป็นสีพิเศษสีเฉพาะนะแต่ว่าสีส้มมีกำลังมาสั่งไปแล้วนะสาธุพี่พงศกรนี่แหละขอให้พี่พงศกรถูกพรุ่งนี้เลยพี่พงศกรจะได้แบบซื้อ200 cc ที่ร้านสักทีนะคะสวัสดีทุก user นะคะสวัสดีชาว TikTok ทุกท่านนะคะร้านอยู่อำเภอบ้านบึงค่ะจังหวัดชลบุรีนะคะบริการส่งทั่วประเทศไทยแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะรถทุกคันที่ทางร้านเราส่งไปเป็นคันพร้อมใช้งานขอดูรถแบบมีถังใส่ของหน่อยครับถังใส่ของแบบไหน นึกไม่ออกเลยตอนนี้นะคะ 19,000 ดอลลาร์ 19,900 นะคะสามล้อไฟฟ้า 19,900 นะลูกค้าสามล้อไฟฟ้าเริ่มต้น 17,900 19,900 นะคะกระบะสามล้อกระบะนะคะลูกค้าหมายถึงรถไฟฟ้าใช่ไหมไม่ใช่รถน้ำมันใช่ไหมคะรถน้ำมันตอนนี้ไม่ได้เอาออกมาโชว์เก็บไปแล้วจ้าแต่ถ้าพรุ่งนี้เช้านะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะพรุ่งนี้เช้าเราก็ไลฟ์รอบประมาณ8โมงนะคะ 7-8 โมงประมาณนี้นะคะเห็นแวบๆกระบะคันนี้ใช่ไหมคะสามล้อกระบะไฟฟ้าคันนี้มอเตอร์650 วัตต์ค่ะทุกคนมอเตอร์650 วัตต์แบตเตอรี่72 โวลต์นะคะขนาดกระบะนะคะเมตร10คูณ80 เซนนะคะความสูงของขอบกระบะอยู่ที่30 เซนจากล้อแตะพื้นถึงขอบบนอยู่ที่60 เซนนะรับน้ำหนักได้300ถึง350 กิโลนะคะโครงสร้างแข็งแรงนะลูกค้ารุ่นนี้นะคะราคา 33,900 บาทนะคะแล้วก็มีหลังคาเริ่มต้น 35,900 นะ4ล้อไฟฟ้า 42,900 นะทุกคนเริ่มต้น 40,000 พออ่านคอมเมนต์เราจะลิ้นรัวเลยทีนี้พูดไม่มั่วเลยนะคะอันนี้นะลูกค้าราคา 33,900 บริเวณที่พิงหลังตรงนี้ก็ผลักกลายเป็นที่มานั่งแบบนี้ได้นะคะเก็บมาพูดมั่ว ไปที่อื่นก่อนเพราะว่า ตรงนี้เขาเก็บของขายไข่ไก่ข้างหน้าอันนี้ราคา 17,900 บาทนะทุกคนอันนี้ขอขาย3ล้อไฟฟ้าก่อนรุ่นอื่นอย่าเพิ่งถามมานะเพราะเดี๋ยวแม่ค้าจะอ่านคอมเมนต์แล้วแม่ค้าจะพูดมั่ว หมายถึงแม่ค้า คันนี้นะคะ 17,900 บาทเป็น3ล้อไฟฟ้าเบาะสไลด์นะคะลูกค้าทำไมถึงราคา 17,900 เนื่องจากว่าไม่มีสีอื่นนะคะโรงงานก็ทำราคาพิเศษมาให้ทางร้านเราขายนะคะในราคาแค่ 17,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ 17,900 บาทเป็นราคาที่ต่อรองไม่ได้แล้วส่งฟรีแล้วก็ต่อรองไม่ได้มาซื้อหน้าร้านก็ไม่ลดนะคะไม่ใช่ไม่หยิ่งอะไรคือมันเป็นราคาที่ถูกบังคับขายนะแล้วเราก็แบบอยากขายนะเพราะว่ามันมีแต่สีม่วงสีไวโอเลตหรือสีอะไรม่วงภาษาอังกฤษนะคือมันเป็นสีที่ purple นะคะเป็นสีที่แบบว่าค่อนข้างจะสีเฉพาะสี limited นะลูกค้าสีเฉพาะจริงๆราคา 17,900 บาทเป็นราคารวมจัดส่งทั่วประเทศเมื่อเดือน2เดือนที่แล้วยังซื้อกันราคา 19,900 อยู่เลยนะคะเนื่องตอนนั้นคือมีน้ำเงินมีแดงมีหลายสีแต่ตอนนี้คือม่วงอย่างเดียวค่ะราคาแค่ 17,900 บาทเท่านั้นเองนะคะราคานี้รวมจัดส่งทั่วประเทศประกันมอเตอร์1ปีแบตเตอรี่6เดือนให้นะคะลูกค้าซื้อไปมีประกันทุกคันนะมีคันไหนที่ไม่มีประกันนะคะจักรยานไฟฟ้ามีเริ่มต้น 9,900 ค่ะจักรยานไฟฟ้าราคาเริ่มต้น 9,900 บาทนะลูกค้า สามล้อไฟฟ้ารุ่นนี้ขับเดินหน้าถอยหลังได้นะน้องนุกขอบคุณค่ะน้องนุกให้ดอกกุหลาบพี่มาเยอะเลยขอบพระคุณค่ะน้องนุกได้รับรถหรือยังคะ ตัวจักรยานไฟฟ้าสีชมพูนะคะ เขาน่าจะเก็บไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูขออนุญาตดูเท่าที่เห็นก่อนนะจ๊ะพรุ่งนี้ใครวันนี้แม่ค้าไลฟ์ดึกนิดหน่อยเพราะว่ามัวแต่ รับพอดีมีส่งรถด้วยนะคะมีส่งรถ ลูกค้าเบิกรถโรงงานก็อุตส่าห์เปิดส่งรถให้อะไรอย่างนี้นะรู้สึกว่าส่งงานทั้งวันนะคะขอดูจักรยานไฟฟ้า2ล้อนะจ๊ะ2ล้ออยู่ฝั่งนี้ค่ะตัวสีแดงเต่านินจาเหลือคันเดียวแล้วนะทุกคนเต่านินจาราคานะคะ เต่านินจาราคา 15,900 บาทนะลูกค้า3ล้อเริ่มต้น 17,900 ค่ะ3ล้อไฟฟ้าเริ่มต้น 17,900 3ล้อจักรยานไฟฟ้านะคะราคาแถวนี้มีแต่ตัวแพงตัวถูกเขาเก็บไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าตัวถูกเขาเอาไปก่อนพอเอามาให้พรุ่งนี้ค่ะนะคะรอรีวิวให้หน่อยนะจ๊ะคนสวยขอดูสีน้ำเงินหน่อยครับสีน้ำเงินเป็นอะไรเอ่ยเป็นจักรยานไฟฟ้าหรือ3ล้อจ๊ะอันนี้นะคะขออนุญาตอธิบาย3จักรยานไฟฟ้าข้างหน้าก่อนจักรยานไฟฟ้าที่แถวหน้านี้เป็นมอเตอร์500วัตต์ทั้งหมดเลยนะเรดาร์จับนะคะข้างหน้านี้นะคะมอเตอร์500วัตต์นะลูกค้ามอเตอร์500วัตต์ทั้งหมดเลยนะแบตเตอรี่48โวลต์ อันนี้20แอมป์แล้วก็12แอมป์แต่เป็นมอเตอร์500วัตต์ความเร็วสูงสุดถึง50เลยนะคะสำหรับแถวหน้านะคะด้านหน้านะคะด้านหน้าฝั่งนี้นะคะ 15,900 บาทเป็นมอเตอร์500วัตต์นะจ๊ะส่วนแถวหลังสีชมพูตัวนี้เป็นแบตลิเธียมนะคะราคา 16,900 บาทนะ3ล้อสีน้ำเงินหน่อยนะคะเดี๋ยวข้าพาไปใหม่นะอันนี้อยู่ข้างในใช่ไหมจ๊ะ3ล้อไฟฟ้าหมื่นเท่าไหร่ 19,900 นะคะ 19,900 บาทเป็น3ล้อไฟฟ้ามอเตอร์600 วัตต์นะลูกค้าเป็นมอเตอร์600 วัตต์นะรับน้ำหนักได้นะคะ200ถึง250 กิโลราคา 19,900 บาทนะคะโซนนี้เป็น3ล้อไฟฟ้านะคะ3ล้อไฟฟ้าตัวเบาะสไลด์นะคะรุ่นนี้มันพิเศษยังไงนะขอบคุณที่ช่วยกดถูกใจนะคะลูกค้าขอบพระคุณมากเลยนะคะ นี่นะคะเวลาเลื่อนสไลด์เบาะขออนุญาตรีวิวคันนี้ก่อนพักๆหนึ่งพักๆใหญ่พักๆใหญ่ นี่นะคะเวลาสไลด์เบาะถ้าเป็นรุ่นอื่นนะลูกค้าจะใช้ระบบ manual นะคะใช้มือกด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 อยู่ข้างล่างบริเวณนี้แต่รุ่นนี้คือสไลด์เบาะบริเวณนี้นะคะ โอ้ดีดออกไปเองเลยนะจ๊ะพอมันดีดออกไปนะคะแล้วก็ นี่นะคะกลับมาตรงนี้นะเวลาเราจะเก็บเบาะนะจ๊ะ นี่นะมีเวลาเราจะเก็บนะคะเราก็ดึงกลับมาหาตัวเราค่ะนะรู้หน้าที่ดึงออกไปแล้วก็ดึงกลับมาเองนะคะ 19,900 บาทเป็นราคารวมจัดส่งแล้วทั่วประเทศระบบเงินผ่อนรถไฟฟ้าไม่มีนะคะลูกค้ามีแต่รถน้ำมันนะคะรถไฟฟ้าไม่ค่อยอยากให้ลูกค้าผ่อนเพราะอะไรรู้ไหมคะ รถไฟฟ้ามันมีแบตเตอรี่มันมีอายุนะคะเพราะฉะนั้นไม่ค่อยอยากให้ลูกค้าผ่อนเท่าไหร่เพราะว่าถ้าใครยังไม่พร้อมซื้อก็อย่าเพิ่งซื้อมันเพราะว่ามันถือว่ายังไม่จำเป็นในชีวิตก็อย่าเพิ่งซื้อเพราะว่ามันเป็นรถทางเลือกนะคะตอนนี้ค่ะใครสะดวกนั่งรถเมล์ก็นั่งไปก่อนอย่าเพิ่งซื้อเพราะมันเป็นรถมีแบตเตอรี่ที่มีอายุนะลูกค้าหนึ่งละการใช้งานมันวิ่งระยะสั้นไม่ได้วิ่งระยะไกลใครวิ่งไกลๆก็ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ระยะสั้นหมายถึงว่าลูกค้าอำเภอบ้านบึงรัศมีผ่าเส้นกลางเส้นผ่าศูนย์กลางของอำเภออยู่ประมาณ 2-3 โลวิ่งไปกลับอะไรอย่างนี้นะ feel นี้นะลูกค้ารับประกันยังไงประกันมอเตอร์1ปีแบตเตอรี่6เดือนนะลูกค้าประกันมอเตอร์1ปีแบตเตอรี่6เดือนนะคะโครงสร้างแข็งแรงล้อใหญ่ล้อโตนั่งสบายคนก้นใหญ่นั่งสบายแน่นอนคนตัวใหญ่ไซส์100 โลอันนี้คือนั่งแล้วไม่เต็มก้นนะคะ อันนี้เสียงนี้คือเสียงถอยหลังนะทุกคนเสียงนี้คือเป็นเสียงถอยหลังกดนี่นะคะกดกลับนะคะ รุ่นนี้มันดียังไงนะลูกค้าเวลาเปิดกุญแจขึ้นมาปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นนะมันก็บิดคันเร่งไปได้เลยแต่รุ่นนี้คือต้องกดตัว P ก่อน1ครั้งรถถึงจะวิ่งได้นะคะ นี่นะคะเวลาเราเปิดกุญแจนะคะลูกค้าดูนะคะอันนี้เมื่อกี้ออกตัวที่เบอร์2เราออกตัวที่เบอร์1ก็พอนะคะอย่าวิ่งเข้ามาอย่าวิ่งเข้ามาไลฟ์สดอยู่น้องก็จะติดกล้องเดี๋ยวแม่จะโดนบล็อก ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก บอกว่าเป็นตำรวจใช่ไหมคนเนี้ย <laughs> ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวมันติดกล้องเดี๋ยวเขาจะโดนแบน นี่นะคะสังเกตดูเดี๋ยววิ่งไม่ทัน รถนะคะลูกค้ารถนะเวลาเราบิดคันเร่งไปนะคือสังเกตดูมันจะไหลลื่นไปเลยนะลูกค้าไหลลื่นไปเลยนะคะถอยหลังค่ะนะคะ นี่นะคะ